อ่าสวัสดีครับนักเรียน อ่าวันนี้ เราก็จะมาเรียนเรื่อง อาการเขียนอัตชีวประวัติ นะครับ เขียนอัตชีวประวัติ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องนี้นะครับ ครูบอกจุดประสงค์กันก่อนว่าเราจะต้องทำอะไรได้บ้างในคาบนี้ หนึ่ง บอกความหมาย และหลักการเขียนอัตชีวประวัติได้ ความหมายนะ สอง สามารถเขียนอัตชีวชีวประวัติได้ แล้วก็สาม บอกความสำคัญ ของการเขียนอัตชีวประวัติได้ ครับสามอย่างนี้นักเรียนต้องทำได้ในคาบนี้ นะครับอ่ะ ไหนใครเคยเขียนอัตชีวประวัติบ้างยกมือหน่อยเด้อ อัตชีวประวัติ คืออะไรเป็นยังไงใครทราบบ้าง อ่ะยังไม่ทราบนะครับยังไม่ทราบงั้นเรามารู้ความหมายของอัตชีวประวัติก่อนสองประเภท การเขียนชีวประวัติแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับหนึ่งในนั้นก็คืออัตชีวประวัตินะครับมาดูกันก่อนว่าเขาแบ่งอะไรบ้าง หนึ่งคือ ชีวประวัติ ชีวประวัตินะครับ เอ่อบอกความหมายตามตัวหนังสือก็คือแปลจากหลังไปหน้าก็คือประวัติก็คือความเป็นมาใช่ไหม บวกอะไรชีวะหมายถึง อ่าชีวิตเพราะฉะนั้นแปลจากหลังไปหน้าก็คือ ประวัติชีวิตอ่าประวัติชีวิตของใครเขาบอกว่า ของบุคคลสำคัญ นะครับที่ทำคุณประโยชน์ โดยมากเจ้าของประวัติจะเสียชีวิตไปแล้ว ถามว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่เขียนได้ไหม ได้นะครับเสียชีวิตไปแล้วเขียนได้ไหม ได้ที่สำคัญคือจะต้องกล่าวทีนี้มาดูว่าอัตชีวประวัติคืออะไรสิ อ่านพร้อมกัน อ่ะ ทีนี้เมื่อกี้ชีวะแปลว่าชีวิตประวัติชีวิตของบุคคล อัตตะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคำอัตตะชีวประวัติและอัตตะคืออะไร ไหนใครเคยได้ยินอัตตะ แปลว่า อ่าไม่เคยเคยเคยได้ยินอัตตาหิอัตโนนาโถนะ เขาบอกว่าเล่าประวัติของตนเองเรียกว่าอัตชีวประวัติ เล่าแบบไหนบางคนถาม เล่าแบบเขียนเป็นหัวข้อไหมไม่ใช่ เขียนเป็นแบบ บันทึก เป็นร้อยแก้วเป็นความเรียงเรียบเรียงให้เป็นย่อหน้า อาจจะเล่าแบบใช้ภาษาพูดเข้าไปก็ได้อัตชีวประวัติใครได้แถวไหนได้อัตชีวประวัติให้อ่านเรื่องวังปารุษ อ่าให้อ่านเรื่องวังปารุษ ใครได้ชีวประวัติให้อ่านเรื่องของดรสุเมธตันติเวชกุล อ่าให้อ่านเรื่องดรสุเมธตันติเวชกุล อ่านเสร็จแล้วทำยังไงเอาฟังครูก่อน อ่านเสร็จแล้ว เล่าประเด็นที่เราพบ ให้เพื่อนฟัง อ่าเล่าประเด็นที่พบว่าอัตชีวประวัติเขาพูดถึงประเด็นไหน พูดถึงเรื่องตนเองพูดถึงวันเกิดพูดถึง ชีวิตในวัยเด็กพูดถึงพ่อแม่ อ่าหรือยังไง เสร็จแล้วชีวประวัติก็เล่าให้เพื่อนฟังสลับกันเล่านักเรียน อ่านเสร็จแล้วสลับกันเล่าให้ฟังว่าเขาพูดถึงแง่มุมใดของชีวิต อ่ะ ครูจะให้เวลาในการอ่านการเล่านะประมาณห้านาที ห้านาทีนะเล่าให้เพื่อนฟังคู่ของเรานี่แหละนะครับไหนลองเล่าให้เพื่อนฟังครับ อ่าใครเล่าก่อนก็ได้ แลกเปลี่ยน ความรู้ว่าประเด็นในเรื่องที่ฉันอ่านเนี่ยฉันเห็นประเด็นไหนบ้างแล้วเธอล่ะเธออ่านเรื่องนี้แล้วเห็นประเด็นไหนบ้าง จากนั้นส่งตัวแทนออกมานำเสนอด้วยนะลูกส่งตัวแทนออกมานำเสนอด้วย แบ่งงานกันทำใครจะตกแต่งใครจะเขียนใครจะนำเสนอ งานที่นักเรียนทำก็จะติดไว้ข้างห้องนะครับ ประเด็น ในหัวข้ออัตชีวประวัติแล้วเราเห็นอะไร อ่าหมดเลย
อัตชีวประวัตินะคะคือ
โอเค มีประเด็นต่อไป
มีประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ คือชีวิตของครอบครัวนะคะ ชีวิตในวัยรุ่นชีวิตในวัยชรา แล้ววันเกิดค่ะ
เราได้
ประเด็นที่คิดอ่าอัตชีวประวัติก็ประสบการณ์ต่างๆในชีวิตที่ผ่านมาก็ได้ แล้วก็
โอ้โหได้ความคิดมากมายหลายอย่าง แต่พอเอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เราก็มีประเด็นเพิ่มขึ้นมากมาย อันนี้นี่เองที่เป็นประเด็นในการนำไปเขียนอัตชีวประวัติของเรานะครับ อ่ะทุกคนนั่งเหมือนเดิม อ่าเอาผลงานมาส่งครูนั่งเหมือนเดิมนะครับ เหมือนตอนแรกที่เรานั่ง คืนอุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ อ่ะอย่างนี้ดีกว่าหัวหน้าใครก็ได้รวบรวมมาส่งครูคนหนึ่ง เอาลุกมาลุกมาสงสัยถามอะไรประเด็นไหนยังไม่เคลียร์ยังไม่กระจ่างมีไหม อ่าไม่มี วันนี้ก็ขอชื่นชมนักเรียนเป็นอย่างมากเลยที่ เอ่อเรามีกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ถ่ายทอดความคิดความสนุกสนานร่วมกันนะครับ ก็เป็นการเปิดความคิด ซึ่งกันและกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ขอให้นักเรียนไปเรียนครับต่อไปอย่างมีความสุขนะครับ หัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ